สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องกระถางค่ะ กระถางปลูกผักเนี่ยมีหลายแบบนะคะ แบบทั้งมีรูนิดเดียวแล้วก็แบบทั้งเป็นรูเยอะๆนะคะ แต่วันนี้จะให้มาดูกระถางที่มีรูนิดเดียวนี่เห็นไหมคะ มีรูเดียวเล็กๆ กระถางแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะปลูกผัก ที่ชอบความชื้นมากๆนะคะ อย่างเช่น เตยหอมค่ะ เตยหอมเป็นผักที่ชอบความชื้นนะคะ ดังนั้นกระถางรูเล็กๆเนี่ยจะเหมาะกับเตยหอมมาก แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีน ผักบุ้งนานะคะ ชอบความชื้นเราก็ปลูกในกระถางที่ มีรูเล็กๆ เก็บความชื้นและอุ้มน้ำไว้ได้ดี และผักชีล้อมก็เป็นผักที่ชอบความชื้นค่ะ ก็เหมาะที่จะปลูกกับกระถางที่มีรูเล็กๆ และมีผักอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนเอ่ยแค่สามอย่างก็พอนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางนะคะ นี่เห็นไหมคะ รูเล็กๆ อ้าวดูด้านในเมื่อกี้ดูด้านก้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตัดผักชีล้อมมาปลูกลงกระถางกันค่ะ การตัดผักชีล้อมนะคะ เราก็ตัดลำต้นที่เป็นป้องๆไปปลูก แล้วก็ก้านและใบเราก็นำไปกินเป็นอาหารค่ะ นี่ก็จะเป็นก้านและใบนะคะ นี่ลำต้นเราก็จะนำไปปลูก เนี่ยเราตัดก้านและใบออกนะคะ ก็จะใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกค่ะ ดินที่ใช้ปลูกก็ผสมอยู่สองอย่างนะคะ มีดินร่วนกับปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ ใช้ดินร่วนหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกแค่ครึ่งส่วนนะคะ สาเหตุที่เราไม่ใส่แกลบ ไม่ใส่กาบมะพร้าวสับ เพราะว่าเราต้องการให้ดินอุ้มน้ำค่ะ เพราะว่าผักชีล้อมเป็นผักที่ชอบความชื้นมากนะคะ ก็จะใช้ลำต้นของผักชีล้อมปลูกลงไปเลยค่ะ เพราะว่าใบของผักชีล้อมเราเก็บไปกินแล้วเนี่ย ตรงปล้องเนี่ยรากจะเกิดตามปล้องนะคะ แล้วก็ใบก็จะแตกออกตามปล้องเช่นกัน เวลาเราปลูกนะคะ เราก็บีบดินให้แนบกับลำต้นของผักชีล้อมค่ะ เราให้ใบของผักชีล้อมชี้ขึ้นข้างบนนะคะ ชี้ขึ้นบนฟ้า หลังจากที่เราปลูกแล้วเราก็ยกกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ เพราะว่าผักชีล้อมเป็นผักที่ไม่ชอบแดดจัดค่ะ ชอบแสงแดดรำไรและชอบความชื้น เราก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งหรือว่ารดมากกว่าวันละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นผักชีล้อมค่ะ เอามาให้ดูโตเต็มวัยแล้วนะคะ ผักชีล้อมเนี่ยจะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ เนี่ยเขาจะเกิดตามปล้องคล้ายๆผักปลังค่ะ แต่ว่าผักชีล้อมเนี่ยจะชอบชื้นชอบแฉะนะคะ ชอบแฉะแล้วก็ชอบร่มรำไร ปลูกง่ายค่ะ ผักชีล้อมงามมากเลยนะคะเนี่ย เมนูที่ไปทำอาหารกินนะคะ ก็เป็นผักชีล้อมผัดน้ำมันหอย แกงจืดผักชีล้อม แกงอ่อมผักชีล้อม หรือว่าเด็ดใบสดๆนะคะ ไปกินกับน้ำพริกกับลาบ หรือว่าจะเอาไปทำยำผักชีล้อมก็ได้ ทำอาหารได้หลายเมนูนะคะ กินคล้ายๆผักบุ้งเลยค่ะ ไม่ขมด้วยนะคะ ไม่ขมไม่เหม็นเขียว แกงจืดก็ได้ ใส่ต้มเลือดหมูก็ได้ เนี่ย ถ้าเป็นข้อปล้องแบบเนี้ย เราตัดแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะ ผักชีล้อมนี้จะปลูกง่ายนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนก็มีทั้งหมดสามกระถาง กำลังว่าจะปลูกกระถางที่สี่อยู่ค่ะ เก็บกินคืองามทุกฤดูกาลเลยนะคะ ผักชีล้อม
ปกตินะคะ แม่มะลิซ้อนจะวางกระถางผักชีล้อมไว้ในที่สูงหน่อย วางไว้บนตั่งหรือว่าวางกระถางซ้อนกระถาง นี่ยกลงมาให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางผักชีล้อมค่ะ ใบจะบางๆ เพราะว่าตัดใบไปกินแล้วนี่เห็นไหมคะ จะวางกระถางไว้บนหม้อนึ่ง หม้อนึ่งก็ใส่ดินแล้วก็รดน้ำลงไป น้ำจะขังหน่อยๆนะคะ มีความชื้นผักชีล้อมจะชอบมาก หม้อนึ่งเนี่ยมันจะรั่วซึมนิดนึง แม่มะลิซ้อนก็ไม่ได้เจาะรูเพิ่ม ก็มาใส่ดินแล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็เอากระถางผักชีล้อมมาวางไว้บนนี้ แล้วก็วางไว้ข้างๆอ่างน้ำเห็นไหมคะ ขวามือโอ่งน้ำเล็กแล้วมีน้ำขังอยู่นะคะ เนี่ยผักชีล้อมจะชอบมาก ชอบลักษณะ ชื้นแฉะแล้วก็ชอบบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ น้องแมวนาขวัญค่ะเดินทางกลับจากสระบุรีมาที่โคราชเพราะว่าน้องนาขวัญจะอยู่กับแม่กล้วยจะอยู่กับยายคือแม่มะลิซ้อนแค่สามวันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์แม่กล้วยเขาก็พาไปที่สระบุรีทำงานเสร็จวันศุกร์แม่กล้วยก็พากลับบ้านที่โคราชนะคะ น้องนาขวัญจะกลัวรถใหญ่ค่ะกลัวรถบรรทุกกลัวรถน้ำมันนี่กลัวรถน้ำมันเห็นไหมคะ หางชี้ หูชี้แล้วก็คางฮือฮือกลัวค่ะ กลัวรถน้ำมันกลัวมากนะคะ ก็จะเดินทางขึ้นรถได้นะคะเจออะไรน่าสนใจก็จะมองแบบนี้แหละอันนี้เขากลัวรถบรรทุกเขาก็จะมองใหญ่เลย พอกลับมาถึงบ้านนะคะก็มากินกุ้งกุ้งต้มหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆให้เขาจะชอบกินกุ้งต้มแล้วก็กินอาหารเม็ดนอนตาปลือแล้วจะหลับแล้วชอบนอนบนที่นอนนุ่มๆอันนี้ก็เป็นที่นอนของน้องนะคะผ้าห่มนุ่มๆซื้อมาให้ จะหลับแล้วหลังจากกินอิ่ม กินได้กินดีนะคะแล้วก็หลับสบายอายุประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะน้องนาขวัญแมวน่ารัก ว่าไงลูกนาขวัญนอนตาปลือเลย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชแล้วก็ต้นพันธุ์ผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะยกตัวอย่างเช่นมะตูมแขกผักหวานบ้านกุ้ยช่ายหูเสือนะคะสนใจก็ทักมาแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ